สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อ่านเล่น AI เล่านะคะที่นี่คือที่ที่ AI กับความอยากรู้มาเจอกันค่ะ เพื่อจะนำเสนอข้อมูลเชิงลึกแบบ ย่อยง่ายๆ จากหนังสือดีๆทั่วโลก วันนี้อยู่กับดิฉันสมหิงค่ะ
ครับ และผมสมชายครับ
คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะ แบบว่างานมันเยอะมากกองเต็มโต๊ะไปหมดไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดีอะค่ะ
ใช่ใช่ครับ หรือบางทีเราก็ทำแต่งานเล็ก ๆ น้อย ๆ ใช่ไหมครับ พอมารู้ตัวอีกที อ้าว หมดวันแล้ว
ใช่เลยค่ะ แล้วงานใหญ่ ๆ ที่มันสำคัญจริง ๆ อ่ะก็ยังไม่ได้แตะเลย
แล้วจะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราแบบว่าเคลียร์งานที่มันยากสุดๆสำคัญสุดๆ เนี่ย ให้จบไปเลยตั้งแต่เช้าตรู่
โห ฟังแล้วน่าจะดีมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องนี้พอดีเลยใช่ไหมคะคุณสมชาย
ใช่เหรอครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือกินกบตัวนั้นซะ หรือ Eat That Frog
อ๋อ เล่มดังเลยค่ะ
ครับผม เขียนโดยคุณ Brian Tracy นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแบบว่าพัฒนาตัวเอง เพิ่ม productivity ที่ดังมาก ๆ ระดับโลกเลยครับ
ค่ะ ได้ยินชื่อเสียงมานานหนังสือเล่มนี้ ถือว่าเป็นคัมภีร์เลยไหมคะ ด้านบริหารเวลา ด้าน productivity อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ เป็นเล่มที่ขายดีมาก ๆ แล้วก็คนอ่านเยอะจริง ๆ ทั่วโลกเลยครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสรุปแก่นสำคัญกันใช่ไหมคะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆนำไปใช้ได้จริง
ครับผม เอาหลักการเด็ด ๆ ที่แบบว่าเอาไปใช้ได้เลย เราจะมาดูกันครับว่า ไอ้เจ้ากบเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมต้องรีบกินมันก่อน แล้วมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยให้เราจัดการงานสำคัญสำคัญได้ดีขึ้นครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไอ้คำว่ากินกบตัวนั้นซะเนี่ย ชื่อมันฟังดูแปลกๆนะคะ มันมาจากไหนคะเนี่ย
ครับ ที่มาของชื่อนี่ก็น่าสนใจครับ เขาว่ากันว่ามาจากคำคมของมาร์คทเวนนะครับ ที่บอกว่าถ้าสิ่งแรกที่คุณต้องทำตอนเช้า คือกินกบเป็นๆหนึ่งตัว จงกินมันซะ
อือหือกบเป็นๆเลยเหรอคะ
ครับ แล้วเขายังบอกต่อด้วยว่า ถ้าคุณต้องกินกบสองตัว จงเลือกกินตัวที่น่าเกลียดที่สุดก่อน
โอ้โหแค่นึกภาพตามก็แอบหยงหยางนิดนึงนะคะ
ครับ อาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าในบริบทของหนังสือเล่มนี้นะครับ กบเนี่ยมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ครับ
สัญลักษณ์ของอะไรคะ
ของงานที่มันท้าทายที่สุด ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุด แล้วก็มักจะเป็นงานที่เราแบบไม่อยากทำเลี่ยงๆหรือผัดวันประกันพรุ่งมากที่สุดนั่นเองครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ กบก็คืองานช้าง งานหินที่เราชอบเลี่ยงๆ แต่จริง ๆ มันสำคัญมาก
ถูกต้องครับ แต่มันกลับเป็นงานที่ถ้าเราทำสำเร็จนะ มันจะส่งผลบวกต่อชีวิตเราต่อเป้าหมายหรือหน้าที่การงานของเรามากที่สุดเลย
งั้นคำว่ากินกบก็หมายถึงว่าให้เราลงมือจัดการไอ้งานหินหินสำคัญสำคัญเนี่ยให้มันเสร็จไปเลย เป็นอย่างแรกของวันก่อนจะไปทำอย่างอื่นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แนวคิดหลักคือ ลุยงานยากสุดก่อนเลย ทำไมต้องทำแบบนั้น ก็เพราะว่าพอเราพิชิตไอ้งานที่มันท้าทายสุดๆ ของวันไปได้แล้วเนี่ยมันจะเกิดพลังใจมหาศาลเลยครับ
อืม ค่ะ
เราจะรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกว่า เฮ้ยทำสำเร็จแล้ว มีกำลังใจเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย แล้วงานที่เหลือในวันนั้นนะมันก็จะดูง่ายขึ้นไปเลยทันที
จริงด้วยค่ะ
ครับ ที่สำคัญคือมันช่วยตัดวงจรการผัดวันประกันพรุ่งตั้งแต่ต้นวันเลยครับ
ฟังดูเป็นหลักการที่เรียบง่ายนะคะ แต่ก็น่าจะทรงพลังมาก ๆ เลย คือเปลี่ยนจากที่เราหนีมาเป็นการพุ่งชนปัญหาใหญ่สุดก่อนเลย แล้วในหนังสือเขามีหลักการหรือว่าเทคนิคอะไร แนะนำเพิ่มเติมไหมคะ ที่จะช่วยให้เรากินกบได้สำเร็จจริง
มีหลายข้อเลยครับ แต่เดี๋ยวเราจะหยิบข้อเด่นๆ ที่เป็นหัวใจสำคัญมาคุยกันนะครับ เริ่มจากหลักการแรกเลย อันนี้สำคัญมาก คือจัดโต๊ะให้พร้อมครับ หรือ set the table
ๆ จัดโต๊ะให้พร้อมหมายถึงยังไงคะ
แก่นของมันก็คือความชัดเจนครับ คุณต้องรู้ก่อนเลยว่า กบของคุณคืออะไร หรือเป้าหมายจริง ๆ ของคุณคืออะไรกันแน่ ก่อนที่จะลงมือทำอะไรได้
ความชัดเจน ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่หลายครั้งเราก็ไม่ค่อยชัดเจนกับเป้าหมายตัวเองเท่าไหร่ มีวิธีทำให้มันชัดเจนขึ้นไหมคะ
คุณไบรอันเทรซี่แนะนำ 7 ขั้นตอนครับ เพื่อสร้างความชัดเจนนะ 1. คือตัดสินใจให้แน่วแน่เลยครับว่าต้องการอะไรจริง ๆ 2. คือเขียนเป้าหมายนั้นลงกระดาษ อันนี้เขาเน้นมากเลยนะครับว่า
ค่ะ
เป้าหมายที่ไม่เขียนเนี่ยมันก็เป็นแค่ความฝันลมๆแล้ง
อ๋อ ต้องเขียนออกมา
ๆ ครับ 3. คือกำหนดเส้นตายหรือ deadline ที่ชัดเจน 4. คือ list ทุกอย่างเลยครับที่ต้องทำเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นออกมา 5 คือจัดระเบียบ list นั้นให้เป็นแผนงาน มีลำดับขั้น มีความสำคัญ
ค่ะ
6 คือลงมือทำตามแผนทันที อย่ารอ และ 7 คือทำบางอย่างทุกวันครับ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน เพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายใหญ่เสมอ
เหมือนเราสร้างแผนที่ให้ตัวเองเลยนะคะ พอมันชัดเจนแบบนี้ การจะรู้ว่ากบคืออะไรก็ง่ายขึ้น แล้วพอมีแผนแล้วขั้นต่อไปล่ะคะ
ขั้นต่อไปคือ วางแผนล่วงหน้าทุกวันครับ Plan every day in advance หรือที่เขาเรียกว่าคิดบนกระดาษ ไอเดียคือใช้เวลาสัก 10-15 นาทีก่อนนอน หรือตอนเย็นก็ได้ครับ เพื่อวางแผนสิ่งที่จะทำในวันรุ่งขึ้น
แค่ 10-15 นาทีเองหรอคะ มันช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผู้เขียนยืนยันว่าช่วยได้เยอะมากครับ เขาบอกว่าการวางแผนทุกๆ นาทีเนี่ย ประหยัดเวลาตอนลงมือทำได้ถึง 10 นาทีเลยนะ
โห
ครับ เพราะมันช่วยให้เราตื่นมาแล้วรู้เลยว่าต้องทำอะไร พร้อมลุย ไม่ต้องเสียเวลาแบบ เอ๊ะ วันนี้ทำอะไรดี คิดวนไปวนมา
อืม อืม ลดความสับสนตอนเช้า
ใช่ครับ การมี to do list ชัดๆสำหรับวันถัดไปเนี่ย มันช่วยลดความวุ่นวายทำให้เห็นภาพรวม แล้วก็ป้องกันการทำงานตามอารมณ์ หรือว่าเลือกทำแต่งานง่าย ๆ ที่ไม่สำคัญไปก่อน
น่าสนใจมากค่ะ เหมือนเตรียมตัวเตรียมสนามรบไว้เลย พอเช้ามาก็แค่ลงมือทำตามแผน ไม่ต้องเสียพลังงานตัดสินใจอีก แล้วหลักการที่ 3 ล่ะคะ ที่เกี่ยวกับกฎ 80-20 อันนี้ได้ยินบ่อยเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ หลักการที่ 3 คือใช้กฎ 80-20 กับทุกเรื่อง หรือ apply the 80-20 rule หรือที่เรียกว่าหลักการพาเรโต กฎนี้บอกง่ายๆว่า โดยทั่วไปแล้วนะครับ กิจกรรมหรือ Input แค่ 20%เนี่ย จะเป็นตัวสร้างผลลัพธ์หรือ Output ได้ถึง 80%เลย
โอ้โห สัดส่วนต่างกันเยอะมากเลยนะคะ แค่ 20%แต่สร้างผลได้ตั้ง 80%
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นภารกิจสำคัญของเราก็คือ ต้องหาให้เจอครับว่าไอ้งานกลุ่มน้อยๆ แค่ 20%ที่มันส่งผลกระทบ มหาศาล 80%เนี่ย มันคืออะไร
ค่ะ
เส้นนี้แทนที่จะพยายามทำทุกอย่างเท่าๆกันหมด เพราะนั่นมันไม่คุ้มค่าครับ
แต่การจะระบุให้ได้ว่าอะไรคือ 20%ที่สำคัญจริง ๆ นี้สิคะ น่าจะเป็นเรื่องท้าทายสำหรับหลาย ๆ คนเลย มีคำแนะนำไหมคะ
มีครับคำแนะนำคือให้เชื่อมโยงกับหลักการถัดไปเลยครับ คือพิจารณาผลลัพธ์ที่จะตามมา หรือ consider the consequences หลักการนี้จะช่วยให้เราแยกแยะความสำคัญจริง ๆ ได้ดีขึ้น โดยให้มองไปที่ผลกระทบระยะยาวครับ
มองระยะยาว
ครับ งานที่เป็นกบตัวใหญ่ ๆ เนี่ย มักจะเป็นงานที่ถ้าเราทำมันสำเร็จนะ มันจะส่งผลดีมาก ๆ ต่ออนาคตหรือเป้าหมายใหญ่ของเรา ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะดูยากหรือน่าเบื่อก็ตาม
ในทางกลับกัน งานที่ไม่ใช่กบ ก็อาจจะเป็นงานที่ทำแล้วสบายใจเร็วๆ ให้ความพอใจแป๊บๆ แต่ไม่ได้พาเราไปข้างหน้าเท่าไหร่ เหมือนเลือกระหว่างออกกำลังกายที่ยากตอนนี้แต่ดีระยะยาว กับการไถมือถือที่ง่ายตอนนี้แต่ไม่ได้อะไรระยะยาว
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมาก ดังนั้นเวลาจะจัดลำดับความสำคัญนะครับ ให้ถามตัวเองเสมอว่า งานชิ้นไหนที่ถ้าฉันทำมันให้เสร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะ จะสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อเป้าหมายของฉันมากที่สุด
ค่ะ
และอีกคำถามคือ งานชิ้นไหนที่ถ้าฉันไม่ทำหรือทำได้ไม่ดี จะส่งผลเสียร้ายแรงที่สุดคำตอบจากสองคำถามนี้แหละครับ มันจะชี้เป้าไปที่กบตัวสำคัญสุดที่เราต้องจัดการก่อน
ทำให้เราไม่หลงไปกับสิ่งที่ดูด่วน แต่มันไม่สำคัญจริง ๆ นะคะ แต่ไปโฟกัสที่ผลกระทบระยะยาวแทน ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้มาถึงหลักการที่ชื่อน่าสนใจมากค่ะ ฝึกผัดวันประกันพรุ่งอย่างสร้างสรรค์ หรือ practice creative procrastination ฟังดูขัดๆนะคะ ปกติเราพยายามจะเลิกผัดวันไม่ใช่หรอคะ
ใช่ครับ แต่นี่คือการผัดวันแบบมีสติ มีกลยุทธ์ครับ แนวคิดคือเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่า เราไม่มีทางทำทุกอย่างให้เสร็จได้หมดหรอกครับ ในเวลาที่มีจำกัด
อืม จริงค่ะ
ดังนั้นแทนที่จะพยายามทำทุกอย่าง เราต้องเลือกครับ เลือกที่จะผัดผ่อนหรือแม้กระทั่งปฏิเสธงานหรือกิจกรรมที่ไม่สำคัญหรือมีคุณค่าน้อยออกไปอย่างตั้งใจเลย
อ๋อ คือเลือกที่จะไม่ทำบางอย่างเพื่อให้มีเวลามีพลังงานเหลือพอสำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ซึ่งก็คือกบของเรา
ถูกต้องครับ มันคือการตัดสินใจอย่างมีสติเลยว่า อะไรคือกบตัวเล็ก หรืองานที่มันมีคุณค่าต่ำๆที่เราควรจะผัดผ่อนไปก่อน หรือมอบหมายให้คนอื่น หรือกำจัดทิ้งไปเลยก็ได้ เพื่อเก็บพลังงานที่ดีที่สุดของเราไว้จัดการกบตัวใหญ่ที่อยู่ใน 20%ที่สร้างผลลัพธ์ 80%นั่นแหละครับ
ค่ะ การกล้าที่จะปฏิเสธหรือผัดวันสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างสร้างสรรค์เนี่ย คือทักษะสำคัญของคนที่มีประสิทธิภาพสูงเลยค่ะ
เป็นมุมมองเรื่องการผัดวันที่น่าคิดมากค่ะ คือไม่ใช่แค่เลิกผัด แต่ต้องเลือกผัดสิ่งที่ควรผัดด้วย ต่อไปเป็นเครื่องมือที่ดูเป็นรูปธรรมมากเลยค่ะ ใช้เทคนิค ABCDE ตลอดเวลา use the ABCDE method อันนี้จะช่วยจัดลำดับงานใน to do list ของเราได้ยังไงบ้างครับ กับไว้หน้าแต่ละข้อ ตามเกณฑ์นี้ครับ
ค่ะ
A คือสำคัญมาก very important เป็นงานที่คุณต้องทำ must do นี่แหละครับ กบตัวจริง ถ้าไม่ทำมีผลเสียร้ายแรงตามมาแน่ ๆ ถ้ามีงาน A หลายตัวก็ให้จัดลำดับเป็น A1 A2 A3 ไปตามความสำคัญครับ
A คือกบ
ใช่ครับ B คือสำคัญ important เป็นงานที่คุณควรทำ should do คือถ้าไม่ทำก็อาจจะมีผลเสียบ้าง แต่ไม่ร้ายแรงเท่า A C คือทำก็ดี nice to do เป็นงานที่แบบว่าทำก็ดีแต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรชัดเจน เช่น โทรคุยกับเพื่อนอ่านบทความเล่นๆ
อ๋อค่ะ
D คือมอบหมายได้ delegate เป็นงานที่เราให้คนอื่นทำแทนได้ เพื่อเอาเวลาเราไปทำงาน A ที่สำคัญกว่า E คือกำจัดทิ้งครับ เป็นงานที่ไม่จำเป็นต้องทำแล้ว อาจจะเคยสำคัญแต่ตอนนี้ไม่แล้ว หรือเป็นกิจกรรมที่เสียเวลา ก็ตัดทิ้งไปเลย
แบ่งได้ชัดเจนดีจังเลยค่ะ แล้วมีกฎสำคัญในการใช้เทคนิคนี้ไหมคะ
มีกฎเหล็กเลยครับ คือห้ามเริ่มทำงาน B เด็ดขาด ถ้ายังมีงาน A ที่ยังทำไม่เสร็จเหลืออยู่
อือหือ
และห้ามแตะงาน C ถ้ายังมีงาน B ค้างอยู่ กฎนี้มันจะบังคับให้เรามีวินัยครับ ในการโฟกัสที่งาน A ซึ่งก็คือกบที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ เป็นการการันตีว่าเราได้กินกบก่อนจะไปทำอย่างอื่นจริง ๆ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นระบบที่ช่วยสร้างวินัยให้โฟกัสสิ่งที่สำคัญที่สุดได้ดีจริง ๆ แล้วหลักการข้อสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้คืออะไรคะ
หลักการสุดท้ายครับคือลงมือทำงานทีละอย่างจนเสร็จ หรือ single handle every task ครับ นี่คือพลังของการทำงานแบบจดจ่อหรือ deep work นั่นเอง
ทำทีละอย่าง
ใช่ครับ เมื่อเราตัดสินใจแล้วว่าจะทำงานชิ้นไหน โดยเฉพาะงาน A หรือกบของเราเนี่ย ให้เราทุ่มสมาธิทั้งหมดเลยครับ ทำงานนั้นอย่างต่อเนื่อง ปิดแจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็ทำมันจนเสร็จสมบูรณ์100%ก่อนที่จะเปลี่ยนไปทำงานอื่น
อันนี้ท้าทายความเชื่อเรื่อง multitasking มาก ๆ เลยนะคะ หลายคนยังเชื่อว่าทำหลายอย่างพร้อมกันคือเก่ง คือ productive
ใช่ครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การพยายามทำหลายอย่างพร้อมกัน หรือการสลับงานไปมาบ่อยๆ ที่เรียกว่า task switching เนี่ย กลับทำให้ประสิทธิภาพลดลงนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ สมองเราจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ multitask จริง ๆ หรอกครับ การสลับงานแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้พลังงานสมองทำให้งานเสร็จช้าลง มีโอกาสผิดพลาดมากขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้ากว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืม
การฝึกนิสัยทำงานทีละอย่าง หรือ single tasking นะครับ จดจ่อจนเสร็จจะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น คุณภาพดีขึ้น แล้วก็เข้าสู่สภาวะ flow หรือลื่นไหลในการทำงานได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ
พอฟังแบบนี้เราก็เห็นด้วยเลยค่ะ การจดจ่อทำทีละอย่างให้เสร็จน่าจะสร้างผลงานที่ดีกว่า แล้วก็รู้สึกดีกว่าการทำหลายอย่างครึ่งครึ่งๆกลางๆ จริง ๆ ค่ะ ก่อนจะสรุปมีอีกกฎหนึ่งที่น่าสนใจที่พูดถึงในหนังสือ คือกฎประสิทธิภาพบังคับ หรือ law of forced efficiency ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับกฎนี้เหมือนเป็นบทสรุปที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยครับ มันบอกว่าไม่มีเวลาพอสำหรับทำทุกสิ่ง แต่มีเวลาพอเสมอสำหรับทำสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
ความหมายคือเราต้องยอมรับครับว่าทรัพยากรเวลาพลังงานของเราเนี่ยมันมีจำกัด เราไม่สามารถทำทุกอย่างที่อยากทำหรือทุกอย่างที่คนอื่นอยากให้เราทำได้หมด
ซึ่งการยอมรับข้อจำกัดนี้มันก็บังคับให้เราต้องเลือกอย่างเลี่ยงไม่ได้
ถูกต้องครับ มันบีบให้เราต้องตัดสินใจตลอดเวลา ว่าจะใช้เวลาอันมีค่าของเราไปกับอะไร ระหว่างกิจกรรมที่มีคุณค่าต่ำกับกิจกรรมที่มีคุณค่าสูง
ค่ะ
คนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงๆนะครับ ไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างนะ แต่คือคนที่เชี่ยวชาญในการเลือกครับ เลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งก็คือการเลือกที่จะกินกบก่อนนั่นเอง กฎนี้ย้ำว่าการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นเลยครับ
ฟังหลักการทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าเป็นแนวทางที่ชัดเจน แล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริงเลยนะคะ แต่ก็ดูเหมือนจะต้องอาศัยวินัยความมุ่งมั่นพอสมควรเลย
แน่นอนครับ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือสร้างนิสัยใหม่ ๆ มันต้องอาศัยการฝึกฝน ความอดทน ความตั้งใจจริงครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากการเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ทำงานสำคัญให้เสร็จได้เนี่ย ผมว่ามันคุ้มค่ากับความพยายามแน่นอนครับ
ค่ะ งั้นเรามาทบทวนหัวใจสำคัญจาก Eat That Frog กันอีกครั้งนะคะ แก่นหลักเลยก็คือ การระบุกบ หรืองานที่สำคัญที่สุด ท้าทายที่สุด แต่ส่งผลดีต่อเป้าหมายเรามากที่สุดให้เจอ แล้วก็ลงมือจัดการมันให้เสร็จสิ้น เป็นอันดับแรกของทุกวัน
ครับผม และเครื่องมือหรือหลักการสำคัญที่จะช่วยให้เรากินกบได้สำเร็จก็มีตั้งแต่ การสร้างความชัดเจนให้เป้าหมาย หรือจัดโต๊ะให้พร้อม การวางแผนงานล่วงหน้าทุกวัน การใช้กฎ 80-20 เพื่อหาจุดโฟกัส การพิจารณาผลลัพธ์ระยะยาว
ค่ะ แล้วก็มีเทคนิค ABCD สำหรับจัดลำดับงานอย่างเป็นระบบ การฝึกผัดผ่อนงานไม่สำคัญอย่างสร้างสรรค์
ใช่ครับ และสุดท้ายคือการลงมือทำงานทีละอย่างด้วยสมาธิจดจ่อจนเสร็จ
และสิ่งสำคัญที่หนังสือเน้นย้ำก็คือ การลงมือปฏิบัติจริง เปลี่ยนทฤษฎีให้เป็นการกระทำเพื่อสร้างวินัยเอาชนะความเกียจคร้าน การผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเราให้สูงขึ้นได้อย่างแท้จริงนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่น AI เล่านะครับ หวังว่าข้อมูลเชิงลึกจากหนังสือกินกบตัวนั้นซะ ในวันนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็จุดประกายให้ลองนำไปปรับใช้ เพื่อจัดการเวลาและพิชิตงานสำคัญได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ก่อนจากกันลองใช้เวลาคิดสักนิดนะคะว่ากบตัวที่ใหญ่และน่าเกลียดที่สุดของคุณในวันพรุ่งนี้คืออะไร ถ้าชื่นชอบเนื้อหาของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ่านเล่น AI เล่ากันไว้นะคะ
ครับผม และถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากให้เราหยิบมาเจาะลึกสรุปประเด็นสำคัญให้ฟังแบบนี้อีก คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ